ผมไปเดินทางไปชัยภูมิซึ่งตัวเขาเองเขาบอกผมไม่เข้าแลวงกรุงเทพเพราะผมไม่มีตังค์เราก็ไปเปิดคัดเลือกที่โรงเรียนกุดน้าใสแถวชัยภูมิไม่ใกล้บ้านเขาแน่ใกล้เพื่อพี่ไมะเขาก็มากับใครผมไม่ทราบนะมาถึงปุ๊บเขาก็นั่งข้อมอเตอร์ไซค์อยู่บอกผมไม่คัดได้ไหมผมสมัครแล้วแต่ผมไม่คัดเพราะผมเจ็บผมเจ็บมันคัดไม่ได้เอ่อวาไม่เป็นไรหนูไม่ต้องคัดเรื่องหรอกเราดูหน้าดูตาแนะีนี่ตัวใหญ่ดีนะอายุทลายตอนที่เราเรียกมัก็สิบห้าจะขึ้นสิบหกแล้วครับขึ้นวารายมอสี่โอ้ี่ พอคัดเสร็จปุ๊บเขาก็เข้ามาถามว่าผมได้ไหมก็เราไม่คัดเนี่ยคุณหนึ่งคุณคัดเลือกเราไม่คัดจะได้ได้งไงล่ะเราแกล้งโกหกเขานะแล้วท้ายเราก็เรียกเขาประกาศรายชื่อมีทีละศักดิ์เผยพิมายซึ่งสตาฟโค้ชก็งงว่าเอจานแปล่าชื่อมาจากไหนยังไงเอามาเถอะมันเป็นอะไรสักอย่างนะเป็นความรู้สึกว่าบอกหนูแล้วเราเล่นบอลยังไงเนี่ยเราไปเล่นกับใครยังไงแล้วซ้อมไหมไม่ค่อยได้ซ้อมหรอกครับเพราะว่าต้องช่วยพ่อแม่ เขาแม่ไม่มีฐานะอยู่แล้วพอเขาพูดเรื่องความจนเนี่ยตัวเนี้ยแม่เป็นมะเร็งพ่อก็หาช้ากินข้าเป็นอย่างเงี้ยพอข้าตัวเนี้ยมันมันสะดุดในใจเราไงเออแล้วแล้วเราทําอะไรก็ช่วยหุงข้าวหุงปลา,า,าให้แม่กินนี่แหละพราแม่ก็ไปทํางานไม่ค่อยไหว เราเห็นว่าเด็กเอ๊ะเด็กคนนี้กตัอยู่ดีแล้วก็ดูหน้าตาดูลักษณะท่าทางกันแล้วเนี่ยไม่น่าจะเป็นคนดื้อและคนเกนนะแล้วก็ดูแล้วถามุเพื่อนก่อนที่มาด้วยที่ไอ้คนนี้เป็นไงวะเล่นดีนะแต่มันไม่ค่อยมีเวลาซ้อมม,ม,มันประสบปัญหาเช่นนี้เราก็เลยโอเคอะไม่เป็นไรถ้าจะพลาดอีกก,ก็ถือว่าดวงเราไม่ดีเองแต่ปรากฏว่าผลเป็นบวกไม่พลาดก็ได้มาอย่างที่เห็นเนี่ยและเขาเล่นให้ดูจากเล่นเซนเตอร์ขยับขึ้นมาเล่นกองกลางขยับมาเล่นศูนย์หน้าในบอลเจ็ดสีแล้วทุกวันนี้เขาเล่นศูนย์หน้าของ ที่ทุกวันเนี่ยเขากล้ามาจากตรงนี้จากที่ไม่มีอะไรเลยไม่เคยต่อรองผมไปแข่งเกตเตอร์เลดนะชิงแชมป์โลกที่ประเทศสเปนทีละศักร์คนหนึ่งฮะที่ทราบประวัติทีมชาติไทยผมไปวันแรกนะครับเขาเลี้ยงรับรองกันนีเอาทีมต่างชาติมาเยอะแยะหมด20กว่าประเทศเนี่ยตัวใหญ่จะเป็นพวกลาตินอเมริกันทางนั้นเลยพวกบาร์เซียเยนตีนาโคลอมเบียอะไรนี่นะทางนั้นเลยเขาบอกเขาเข้ามาหาเราเนี่ยในฐานเราเป็นคนไทยเหมือนเขาอยากจะพูดว่าเราเป็นหมูสยามหรือเปล่าเขาบอกไทยแลนด์เหมือนโนฟุตบอลนะไทยแลนด์บ็อกซิ่ง เขาทําท่าต่อ,อยต่อยเราดูเนี่ยไทยแลนด์ไทยแลนด์พอไปจับรูมสายแล้วมีทั้งโปรตุเกสมีทั้งสเปนอะไรอยู่ในนั้นะถามด้วยกันเนี่ยแล้วปรากฏว่าเราเข้าไปที่หนึ่งในสายเนี่ยแล้เวเราเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศชิงกระสหรฐอเมกิการผมถือว่าผมเอาสามารถที่จะเอาให้ฝรั่งที่ยืนรอบๆสนามาฟุตบอลเนี่ยเคารพเพลงชาติไทยได้ผมถือว่าภาคภูมิใจมากเพราะจอร์มิเตอร์ใหญ่ๆนะข้างสนามนะครับเปิดเพลงชาติไทยแล้วก็ฝรั่งต้องลุกข,ขึ้นมาให้เกียรติเรา เราก็ดูแล้วว่านี่คือความภาคภูมิใจของผมนะกับธีรศักดิ์ที่ก้าวกันมาเขาเหมือนแบบมันเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นอวัยวะอะไรสักอย่างนึงตัวเขาเองตัวนี้ขเขายังไหวกว่า,าหาเราตลอดว่าอาจารย์อยู่ไหนอยู่บริเวณไหนของประเทศไทยนะเดี๋ยวผมจะไปหาอาจารย์อย่างเงี้ยแสดงว่าเขามีข้อผูกพันกับเราว่าเรื่องต่างๆนานา,นานชนิดเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเขาเนี่ย